เตรียมตัวพบกับสุดยอดปรากฏการณ์แปลกตา ที่จะทำให้คุณแทบไม่เชื่อสายตา ทั่วทุกมุมโลกซ่อนเร้นความลับที่เหนือจินตนาการ และหนึ่งในนั้นคือเกาะผีแห่งญี่ปุ่น วันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องราวของเกาะฮาชิมะ หรือที่รู้จักกันในนามกุนคันจิมะ เกาะรูปทรงประหลาดคล้ายเรือรบ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่เพียง หกจุดสาม เฮกตาร์ แต่เคยมีผู้อยู่อาศัยเกือบ ห้าพันสามร้อย คน ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการทำเหมืองถ่านหินอันรุ่งโรจน์ เป็นสัญลักษณ์แห่งอุตสาหกรรมอันเฟื่องฟูของญี่ปุ่น แต่แล้วจวบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อพลังงานจากถ่านหินถูกแทนที่ด้วยน้ำมัน เหมืองก็ถูกปิดตัวลง ผู้คนนับพันทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจากไปในชั่วข้ามคืน ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของตึกสูงคอนกรีต ที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา บัดนี้กลับผุพังยืนตระหง่านราวกับโครงกระดูก ท่ามกลางเสียงลมที่หวีดหวิวผ่านหน้าต่างที่แตกหัก ราวกับมีใครกำลังกระซิบเรื่องราวจากอดีตที่ไม่เคยถูกเล่าขาน คุณจะได้ยินเสียงผู้คนในวันวานไหม เกาะแห่งนี้ถูกทิ้งร้างจนได้ฉายาว่าเกาะผี กลายเป็นสถานที่ที่ชวนขนลุก แต่กลับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกในปี สองพันสิบห้า ช่างเป็นความย้อนแย้งที่น่าเหลือเชื่อ ฮาชิมะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น มันคือบทสะท้อนถึงพลังของธรรมชาติที่กลืนกินสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และเรื่องราวมากมายที่ยังไม่ถูกเปิดเผยในสถานที่แปลกประหลาดอื่นๆทั่วโลก ที่รอให้เราไปค้นหาคำตอบ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสถานที่เหล่านี้กำลังรอให้เราไปค้นพบความจริง หรือกำลังเก็บงำความลับที่ดำมืดไปตลอดกาลที่เราอาจไม่มีวันเข้าใจได้เลย